สวัสดีค่ะ วันนี้พามารับชมอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจนะคะ คือคอนโด HydeSukhumvit 13 ค่ะ ซึ่งคอนโดนี้นะคะอยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทซอย 13 เพียงแค่ 110 เมตรเองนะคะ โดยโครงการนี้นะคะเป็นโครงการระดับ Luxury มีทั้งหมด 40 ชั้นค่ะ ห้องที่เราจะพาไปรับชมกันนะคะ อยู่ที่ชั้น 18 อาคาร 1 ค่ะ พื้นที่อยู่ที่ 42.9 ตารางเมตร เป็น 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ วิวห้องนี้นะคะ เป็นวิวเมืองค่ะ ไม่มีตึกบังเลย ภายในห้องนอนนะคะ สามารถใส่เตียง 6 ฟุตได้สบายๆเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะ เราจะแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้อย่างชัดเจนค่ะ ห้อง shower นะคะ ก็จะมี rain shower ด้วย สำหรับในห้องนี้นะคะ พื้นที่ครัวจะอยู่ตรงโซนด้านหน้าค่ะ และแอร์นะคะ จะติดตั้งทั้งในห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนเลยเป็นแบบฝัง และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของโครงการนี้นะคะ คือโครงการสามารถที่จะเดินทะลุไป BTS นานาได้เลยนะคะ โดยผ่านจากทางลานจอดรถนะคะ ลงไปที่ชั้น 2A จะมีทางเชื่อมค่ะ สามารถเดินเชื่อมต่อไปทางโรงแรม Hyatt แล้วก็ต่อไปที่ BTS ได้เลย พื้นที่ส่วนกลางที่นี่นะคะ จะอยู่ที่ชั้น 5 ค่ะ สระว่ายน้ำของโครงการนี้จะเป็นแบบตัว U นะคะ และมี Facility อย่างอื่น เช่นห้องสมุด ห้องเด็กเล่น Lounge และฟิตเนสค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ จะอยู่ติดกับเส้นถนนสุขุมวิทนะคะ ทำให้การเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมาก โครงการนะคะจะอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีนานาและอโศกนะคะ นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถจะเดินไปที่ Terminal 21 ได้เลย และโครงการยังใกล้กับโรงเรียนนานาชาติ NIST อีกด้วยค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดชมบ้าน สามารถติดต่อมาได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ